เมื่อย่างเท้าเข้าสู่ประตูรั้ว ถามใจตัวถามทุกวันว่าฉันนี่ ได้มานะพยายามสร้างความดี วินัยมีอยู่หรือไม่ถามใจดู ยึดมานะวินัยให้แน่แน่ว แต่บางคนละเลยแล้วน่าอดสู เกียรติประวัติต้องทูลเทิดต้องเชิดชู อย่ามาอยู่เพื่อผลาญพรากสถาบัน 2 ปีการศึกษาที่พากเพียร ในตำแหน่งประธานนักเรียน แกนนำศูนย์ครอบครัวพอเพียง โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ที่เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง บ้านที่ให้ความรัก บ้านที่ให้ความอบอุ่น บ้านที่ให้ความภาคภูมิใจ เกียรติยศและศักดิ์ศรี จากที่รับความไว้วางใจจากคณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร นักเรียนแกนนำศูนย์ครอบครัวพอเพียง ให้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งประธานนักเรียน ด้วยหลักครองตน ครองคน และครองงาน ตลอดวันที่ผ่านมา ผมได้มีความภาคภูมิใจสูงสุด ก็คือการได้ทำประโยชน์ให้กับโรงเรียน และการทำให้น้องๆมีความสุข ตลอดทุกกิจกรรมที่เราจัด ซึ่งกิจกรรมที่เราจัดนั้นทั้งหมด 130 กิจกรรม และมีกิจกรรมการเข้าค่าย 6 กิจกรรม ทั้งหมดบรรลุวัตถุประสงค์ไปได้ด้วยดี ขอขอบคุณคณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียนแกนนำศูนย์ครอบครัวพอเพียงทุกคน ที่ได้ให้ความช่วยเหลือ สนับสนุน เกื้อกูล ในการปฏิบัติงานด้วยดีเสมอมา ท้ายสุดนี้ คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาราชสีมาให้ยืนยง เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย ตำแหน่งจะอยู่ไม่นาน แต่ตำนานอยู่ตลอดไป ธีรภัทรขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ประธานธีรภัทร พลวัน ประธานนักเรียนแกนนำศูนย์ครอบครัวพอเพียงโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ขออำลาในตำแหน่งไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ